วัสดีครับ บริษัท ESS SYNTECH นะครับ วันนี้จะมาแนะนำตัว PDT 8B นะครับทำโปรแกรมนะครับ เขียนโปรแกรมเพิ่มนะครับ ตามความต้องการลูกค้านะครับ ข้อมูลที่ลูกค้าต้องการนะครับ จะมีเป็นข้อมูลเป็นพาเลทสินค้านะครับ
ตั้งแต่แรกพี่จะคืออะไร
แล้วก็จำนวนสินค้านะครับ แล้วก็บาร์โค้ดสินค้านะครับ
อีกแล้ว
โอเค อันนี้เครื่องได้ทำการเขียนโปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้เวลาซื้อไปนะครับ จะมีอุปกรณ์ต่อไปนี้นะครับ ตัวเครื่อง
ใช่ครับคือ
จะมีสาย USB นะครับสำหรับ
มี Excel มันผูกสูตรไว้สองคอลัมน์
อัปเดตตัวโปรแกรมนะครับ แล้วก็รับส่งข้อมูลผ่านสายตัว USB แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ผ่านตัวเครื่องมาได้นะครับ ตัวที่ 2 เป็นตัวเคเบิลสำหรับวางชาร์จนะครับ แล้วก็สามารถส่งข้อมูลในรูปแบบไร้สายได้นะครับ
ถูกต้องครับใช่ครับ
เป็นสัญญาณเรดิโอนะครับ นี่วิธีการก็คือเมื่อเครื่องไปถึงนะครับ
ไม่ต้องมี
ก็
ครับใช่ครับแค่ส่งบาร์โค้ดแล้วค่อยบาร์โค้ดแล้วค่อยส่งข้อมูล
อันนี้ปุ่มเปิดเครื่องจะอยู่ด้านข้างนะครับให้นำลูกค้านำเครื่องนะครับ เสียบสายแบบนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์นะครับ โอเคนะในลักษณะแบบนี้เลย
ครับ
ตอนนี้มาดูที่ตัวเครื่องมันนะครับ อันนี้สาย USB ตัวนี้เราก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็แยกไปออกไปก่อน ก็เริ่มต้นการใช้งานครับ สิ่งที่ลูกค้าจะใช้นะครับ ก็คือลูกค้าใช้เมนูนี้เมนูเดียวได้เลย เมนูชื่อว่า Collect นะครับ วิธีการกดนะครับ ลูกศรนะครับ จะเป็นการกดเลื่อนตำแหน่งนะครับ แต่ว่าเราสามารถนับเมนูได้นะครับ เมนูมันจะเป็น 1 2 3 4 5 นะครับ ถ้าเราใช้เมนูนี้ก็กดเลข 2 ได้เลยนะครับ โอเค เข้าไปก็จะเจอในลักษณะแบบนี้นะครับ เมนูที่ 1 Inventory นะครับ เมนูที่ 2 Browse Data Export to Text Send to by
เครื่องอ่ะ มันจะส่งบาร์โค้ดแล้วก็โยนสองหน้าไป
เดี๋ยวผมจะมาบอก แต่ละเมนูนะครับเริ่มต้นเข้าไปเลยครับ เข้าไปที่ Inventory
พอเข้าไป ก็ตอนนั้นคือ Excel มันก็ดึงว่า
ก็จะเจอพาเลทของสินค้านะครับที่เราทำเป็นหมวดหมู่ไว้ทั้งหมด
สินค้าฝั่งซ้ายอ่ะ
16 พาเลทนะครับ
บาร์โค้ดตรงกันมันจะดึง65 มา
นี่ขึ้นแบบนี้เลย
แล้วพี่ไอ้ 100 อ่ะ100 ฝั่งหน้าพี่จะทำอะไรก็ได้ครับจะบวกจะลบอะไรก็ได้
เมื่อเราจะเริ่มใช้งานนะครับก็ให้เราเข้าไปที่ พาเลทที่ 1 นะครับก็กดเข้าไปเลย
คือกรณีที่แบบว่า
โอเคนะครับเหมือนมีคำว่าโอเคอยู่ตรงนี้ได้เลย
อยากจะบอกว่ามี 100แล้วไปนับได้ 65 เนี่ย
กดโอเคเข้าไปก็จะเจอพาเลทนะครับบาร์โค้ดแล้วก็ Quantity นะครับ
ก็จะขาดไป35
ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากดเลข 1 ตามหัวข้อเลยครับ กดเลข 1 เพื่อยิงพาเลทของสินค้านะครับ ก็อันนี้สมมติเป็นเลขพาเลทนะครับ เราก็กดยิงไปได้เลย มันก็จะขึ้นมาเลขในลักษณะแบบนี้นะครับ พอได้เลขพาเลทแล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับ เครื่องก็อันนี้เราไม่ต้องกดเลข 2 เลข 3 ตามแล้วนะครับ พอมันยิงพาเลทที่ 1 เสร็จแล้วก็สามารถยิงบาร์โค้ดสินค้าได้เลยนะครับ นี่ เครื่องนะครับจะ sum จำนวนให้เองอัตโนมัตินะครับอย่างเช่นผมยิงนี้นะครับ มันก็นับเป็น 4 ชิ้นให้นะครับ เห็นไหมครับ 5 ชิ้นนะครับ 6 ชิ้น แต่กรณีที่มี item ใหม่เข้ามานะครับ
ไม่ได้ครับ
ผมยิงมันยิงสินค้าใหม่อีกตัวนะครับ
มันไม่ได้บันทึกมันแค่
เป็นสินค้านี้นะครับ
โชว์ให้เห็นว่าเทียบกัน
ยิงเข้าไปนะครับ
ไอ้ตารางทางขวา
มันจะนับสินค้านี้เป็น 1 ชิ้นให้เองนะครับส่วนด้านบน item ก็คือ
ถ้าอย่างนั้นพี่ก็ต้องเปลี่ยนเลขหลักร้อยนะครับให้มันเป็น
จะบอกว่าตอนนี้ในพาเลทเนี้ยเรายิงสินค้าในพาเลทเนี้ยไป 2 ชิ้นแล้วนะครับพาเลทที่
เลขตั้งต้นมาก่อน
1 ยิงสินค้าไป 2 ชิ้นแล้ว
ครับ
ชิ้นนี้มี 1 ชิ้นนะครับ กดยิงไปเรื่อยๆครับ
ครับคือปัญหารอบสองเนี่ย
พอมีสินค้าใหม่ก็กดยิงได้เลยครับ
คือมันก็ยังกินข้อมูลเดิมอยู่
มันจะ sum ให้เองอัตโนมัตินะครับโอเค เราได้เสร็จเรียบร้อยครับ ESC ออกมาดูก็ได้นะครับ
ไม่ว่าจะรอบไหนมันก็กินแค่ข้อมูลช่องเดียวช่องคอลัมน์หนึ่งที่เป็นสินค้าคงเหลือ
มันจะมีฟังก์ชันสามารถ browse ดูได้นะครับ ว่าเรายิงอะไรไป เราสามารถเราเมื่อกี้เรายิงพาเลทที่1ครับ ก็ browse ดูได้มันจะบอกเลยครับรายการที่
จะเลขอะไรอ่ะมันจะมาคำนวณก็เลขนั้น
1 มีสินค้ากี่ชิ้น รายการที่ 2 มีสินค้ากี่ชิ้น รายการที่ 3 มีสินค้ากี่ชิ้นนะครับ ESC ออกมาตอนนี้เราจะเริ่มยิงพาเลทนะครับ เราเปลี่ยนพาเลทแล้ว Inventory เราก็จะใช้พาเลทที่2นะครับ ก็กดเลื่อนลงมาใช้พาเลทที่ 2 ได้เลย จะเห็นว่าพาเลทที่1นะครับ มันมีข้อมูลอยู่แล้วว่ามียิงสินค้าไปแล้วนะครับ 3 รายการเราเข้าพาเลทที่ 2 ก็ทำเหมือนเดิมครับ กดเลข 1 เพื่อยิงพาเลทนะครับ โอเคได้เลขพาเลทแล้วกดโอเคได้เลย แล้วก็ยิงสินค้าที่เราต้องการได้เลยนะครับ โอเคจะทำในลักษณะแบบนี้นะครับ พอได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็กด ESC ออกมานะครับ พอ ESC ออกมาก็จะขอดู browse อีกทีนะครับ inventory
ถ้าอย่างเงี้ยมันใช้
นี่นะครับ มันจะบอกว่าเราใช้งานทั้งหมด2 พาเลทแล้วนะครับ
สูตรเดียวกับ
ตอนนี้เราจะรับส่งข้อมูลนะครับการรับส่งข้อมูล
ที่มีอยู่ก็ได้ครับพี่ไม่ต้องเปลี่ยนเพิ่มอีก
ก็มีเมนูที่ 3 นะครับ เรียกว่า export to text file เหมาะสำหรับกรณีที่สินค้าเยอะมากๆนะครับ
ครับมันก็มีหลาย ช่อง
ยิงเป็นพันรายการนะครับ
ที่
500 ถึงพันรายการ ให้ export เป็นตัวนี้ไว้นะครับ มันจะส่งข้อมูลได้เร็ว
ครับ
แบบที่ 2 คือ send by USB คือการนำ USB ไปเสียบเข้าที่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ แบบที่ 3 คือ send by wireless นะครับ แบบไร้สายนะครับเดี๋ยวผมจะส่งแบบนี้ให้ดูนะครับ โอเค วิธีการรับส่งก็คือให้เราทำเอาฐานนะครับ ไปเสียบไว้ที่เครื่องแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดตัว Excel นะครับ ที่เราต้องการนะครับ ที่เราจะรับส่งข้อมูลขึ้นมานำเคอร์เซอร์ไปกระพริบในช่องที่เราจะส่งข้อมูลนะครับ แบบนี้เลย กดคำว่า send by wireless นะครับ
ใช่ครับมันก็
มันจะถามว่าจะส่ง
ใช่ครับคือ
เป็น single library ไหม เป็นหมวดหมู่ไหมว่ายิงจากพาเลทไหน แต่ว่านี้ผมจะส่งทั้งหมดนะครับ
ไอช่องที่
ผมก็กดเลข 2 ได้เลย
แบบต้องมีน้ำมันหนึ่งช่อง
มันก็จะบอกว่านี่นะครับ มันก็จะบอกว่าเป็นพาเลทอะไรนะครับแต่ละพาเลทนี่ครับเป็นอันนี้ก็จะเป็นพาเลทที่1 นะครับ
คือเก็บหา ไม่เจอ เออแต่แต่ก็ว่าคาดว่า
ก็มีชื่อนี้เลยเลขพาเลทนะครับพาเลทที่ 2 เลขนี้เลยนะครับ
ใช้ไม่ได้ตัวนั้นอะ
แล้วก็เป็นบาร์โค้ดสินค้าจำนวนสินค้านะครับ โอเค ส่งแบบอีกวิธีหนึ่งนะครับ อันนี้เหมาะกับการส่งข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะนะครับให้เราเลือกคำว่า
คอมแรง
export to text file นะครับ
แรง
สัญลักษณ์ของคอมที่เป็น
แล้วก็กดเลข2นะครับเซฟไว้ทั้งหมดเลย
แรงแต่ไม่แรงใช้ได้
เครื่องจะทำการเซฟข้อมูลทั้งหมดไว้ในเครื่องเรานะครับ ตอนนี้เราจะไปรับส่งข้อมูลก็กด ESC ออกมานะครับ ให้เข้าไปที่เมนู UDIS นะครับ เมนูที่5ครับ กดเลข5ได้เลย
ได้ยินครับ
เครื่องบอกให้กดเลข2นะครับ กดเลข2 รหัสที่สำหรับรับส่งข้อมูลของเครื่องนี้นะครับ คือ 13579 กดโอเคครับ เครื่องจะบอกว่าให้เราทำการเสียบสาย USB เข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ตอนนี้ก็ใช้สายนี้นะครับ รับส่งข้อมูล
อืม
ก็เสียบเข้าไปเลย กี่นาทีแล้ว นานเกินนะ โอเค
ครับ
แล้วก็เสียบสาย USB เข้าไปในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค ข้อมูลนะครับที่เข้ามานะครับ มันจะเข้ามาเป็นไดร์หนึ่งเลยนะครับ เหมือนเราเสียบแฟลชไดร์นะครับนี่ครับข้อมูลที่เราไปยิงมานะครับ
แบบนี้ผมไม่มีแล้วพี่
ก็จะแยกมาทั้งหมด2 พาเลทแบบนี้นะครับ
ใช่ครับมันต้องเป็น
ก็ลองคลิกดูก็ได้นะครับ นี่มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แยกมาให้นะครับ มันก็จะมีถ้าเป็นแจ้งเนี่ยมันจะบอกว่าเป็นมาจากพาเลทที่ 1นะข้อมูลนี้
คือในโปรแกรมผมก็ใส่ได้ปกติก็ได้ยินเสียงนะ
พาเลทที่2นะข้อมูลนี้
ต้องเป็นแบบ
นี่ครับแบบนี้เลยตอนเรา Export นะครับ
วัตถุดิบมาผสมกัน
เราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรง Excel ของเรา
ไม่
กดเข้าไปที่
มัน ไม่ คือถ้าร้านอาหารมันเป็นแบบชิ้นส่วนนั้นชิ้นส่วนนี้มารวมกันเป็นสินค้าหนึ่งอัน
Data นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า From Text นะครับ
แต่ของพี่มันเป็นโปรแกรมแค่ส่ง
แล้วก็เข้าไปหาข้อมูลนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้เซฟออกนะครับ ก็เข้าไปที่
สอบ
USB ได้เลย
ความต่างมันก็จะเป็น
แล้วก็เลือกข้อมูลที่เราจะ Export เข้าไปนะครับกดคำว่า Import นะครับ
ออกมาที่สำเร็จรูป
กด Next ครับ
น่าจะใช้โปรแกรมร้านอาหารไม่ได้
กด Next ครับ แล้วก็กด Finish ได้เลย
ต้องเป็นโปรแกรมเฉพาะทางแล้วอะครับโปรแกรม
กดโอเค
แต่ผมไม่แน่ใจว่าผม
นี่ครับข้อมูลก็จะวิ่งเข้ามาในลักษณะแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับ
ยี่ห้ออะไร
เหมาะสำหรับยิงข้อมูลเยอะๆนะครับ ข้อมูลจะไม่ต้องรอโหลดช้าในการส่งแบบไร้สายนะครับ
มีครับมีได้ยิน
สนใจการใช้งานเครื่องนะครับสามารถติดต่อได้ที่บริษัท
ถ้าเป็นพวกโรงงานน่าจะใช้ใช่ครับ
ESS SYNTECH นะครับ 02-530-1613 ขอบคุณครับ